น้อยนะเป็นห่วงทหารผู้น้อยแต่พอทหารชั้นผู้น้อยมีใช้เสือกไปด่า กูไม่รู้จะพูดคำไหน นะครับนี่มึงอยากได้ความเป็นคนเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงดูดิ เนี่ย เนี่ยดูแลอยู่เนี่ยห้าหกร้อยคนเนี่ยมึงอยากได้ความเป็นคนเหรอเนี่ยเป็นคนไหม อะ มึงไม่ดูที่เวลาทำฐานเขมรทำกับเรามั่ง แม่ง แหมเข้าใจเขาอกเข้าใจฐานเขมรถูกบังคับมานะไม่มีใครอยากโอ้ยอยากมาหรอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีจ้าแม่
ค่ะ
ไหวนะ
ค่ะ
ไปไหนมา
ไปไหนมาหลานเอาขนม
ร้านเอาขนมมาให้เยี่ยมมาก
เขาเจ๊ฟุตบอลได้
จ้ะนี่คนแรกนะเนี่ยคนแรกของของศูนย์เราแล้วเนี่ย
ค่ะ เออนี่เด็ก
เห็นไหม
รูปอ่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
ค่ะรูปรูปยายเลย
อ่า รูปยายอ่านี่
รูปยายกับกับตันนะ
<laughs> เดี๋ยวให้หลานไปแคปนะ
ค่ะ
จ้ะขอบคุณมาก
ค่ะค่ะค่ะ
หลับสบายอยู่นะ
ค่ะ
จ้ะ
หลับดีพวก
<laughs> เห็นไหม ยายน่ารัก แม่ง ไปดูดิเวลามันทำทหารไทยอ่ะมันเอาร่างไปถ่ายรูปมึงไม่พูดอ่ะ อะมึงเคี่ยวแต่กับกูคนเดียวเลยทุกเรื่องเนี่ยมึงฟิกแต่กับกูคนเดียว ช่างมึงเหอะนะมึงทำอะไรอ่ะในชีวิตจริงกูทำอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ นะ เอาก็เดี๋ยวมึงก็เจอกันอ่ะใครก็ไม่เป็นไรหรอกมึงก็มึงก็เลอะเทอะมาดิ นะก็เลอะเทอะมาดิ นะกู กูเลยว่าเล่นบทพระเอกมานานแล้วนะจะด่ากูช่างแม่งนี่กูก็ไม่ได้ ตุยนี่ นะ อดทนมาเยอะแล้วนะไอ้ที่คนทำไม่พูดนะคนพูดแม่งไม่ทำ ดูดิหน้าแนวบังเกอร์แม่งสามร้อยลูกเนี่ยเนี่ยบนเนินสามห้าศูนย์ กูก็ support เข้าไป นะกล้องมองคืนก็ support เข้าไป นะบังเกอร์เนี่ยอัดเต็มทั้งหน้าแนว ถนนก็สร้างไว้ตั้งกี่เส้นได้ใช้เวลาเนี้ย แม่ง เป็นไรนักหนา นี่มีนี่อีกด้วยนะ มีนี่ด้วยนะ อันนี้มึงดูนะเข้ามาใหม่เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เนี่ยโดนที่พวกเราจัดให้ไปชี้เป้าลังสแกมเมอร์ ลังสแกมเมอร์เนี่ยถูกกดเข้าไปเนี่ยไฟลุกเนี่ยลังสแกมเมอร์ นะ แม่ง มีบางคนเนี่ยนะบอกว่าอะไรนะสงครามที่ไม่จบเพราะกันจอมพลังมึง มึงนี่มึงเป็นลูกหลานเขมรเปล่าวะกูถามจริงไอ้คำพูดแบบเนี้ย ฮะ เอ้าก็เพราะเขมรมันกดมาทุกวันน่ะมึงกด บี เอ็ม เข้ามาทุกเช้า แล้วมันไม่จบที่กูตรงไหนอ่ะ
สามสิบสองจ้า บัตรคิวที่สามสิบสองค่ะ
มันกดเข้ามาตอนเช้าทุกวัน เอ้ามันไม่จบเพราะกูเหรอ เพราะอะไรเพราะกูอยู่ที่ริมชายแดนเหรอกูทำศูนย์อพยพเหรอเลยไม่จบ หืม มันเกี่ยวอะไรอ่ะ อะมึงก็ไปบอกเรียกร้องให้เขมรมันหยุดกดดิ ทีงี้ไม่เรียกร้องกับเขมรบ้างอะเรียกร้องแต่กับคนไทย อะ
รถรถอีก
มาแล้วใช่ไหมอ่ามา มา เอามาสองคัน คันกี่ตัง โดมคันกี่ตัง
เดี๋ยวถามก่อนแม่เท่าไหร่แม่สักคันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
บัตรคิวที่สามสิบสามค่ะ
ฮะเอ็งตีมาสิ
สามสามค่ะสามสาม
แล้วพี่พี่กันกันมาเอาแล้ว
คันกี่ตัง
ไม่เต็มตู้ <laughs> เท่าไหร่
ตีหน่อยดิ
เอ็งตีมาดิเท่าไหร่ เร็วๆหน่อย
แจกเด็กแจกเด็ก
สองพันห้าครับผม
จัดไป
ครับ
มา คนไหนมาก่อนลูก โอเคมาเลยครับเอาไหนเลือกหยิบเลยนะ โอ้โหเปิดงี้ได้เลยว่าเฟี้ยวเลย
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยว
ยายานี่กันนะเดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัว
แป๊บนึงนะลูกระวังมันเดี๋ยวพี่จะค้ำแป๊บนึง
สามสิบสี่จ้า
คุณกันต้องแจกครับเดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัว
อ๋อ
เขาหยิบมัน
มาหยิบฝั่งนี้ไหมล่ะเดี๋ยวมันโดนอันนี้เราจะโบกเขาให้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ตีหัวน้องลูกลงให้น้องดีกว่า ลงให้น้องดีกว่าเดี๋ยว
เออหยิบหยิบให้น้องดีกว่าไหม
เดี๋ยวจับให้ก็ได้
อันตรายนั่นเลย
อ่าโอเคลูกหยิบเลยคนละอันนะลูกคนละอันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับน่ารักมากต่อแถวด้วย
อย่าไปเลือกเขาให้หยิบเอาหยิบเอาเลยเราหยิบเลย
สวัสดีครับอามามา
หยิบไปเลยอย่าไปเลือกไม่มีอ่ะเอาเลยมันจะไม่มีแล้วเดี๋ยวผมหมดก่อน
มาขอบคุณจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลอกก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้องเดี๋ยวไปลงนะ
มีบัญชีเปล่าข้างหลังเอาบัญชีมาหน่อย
ไปจับกันนะ
มีมีสแกนไหมเอา คิว อาร์ โค้ดมาหน่อย
ปาลงก่อนปาลงก่อน
มาหนุ่มกดให้กดให้แม่เขาหน่อย มา
หยิบเลยค่ะหยิบเลย
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
หยิบเลยค่ะ
ยายอย่าเพิ่งยายแป๊บนึง
หยิบเลยหยิบเลยหยิบอันเดียวคนละอันคนละอันคนละอัน
ขอบคุณครับ มาขอบคุณครับ
หยิบ
หยิบเลยลูกเอาไหนจ๊ะ
นี่เองหยิบยิบให้น้องเลย
เดี๋ยวมันจะไม่พอกัน
หยิบให้น้องเลยเอาของนั้นก็ได้เอาไป
มา
เอาไหน จะเอาอะไรคันนี้เอาเดี๋ยวเขาคงข้างหลังเขาจะมองอยู่
อ่าขอบคุณจ้า หยิบเลยลูกคนละอันหยิบเลยจ้า เอาไหนจ๊ะ ไหวไหมถึงไหม โอเคโอ้ยระวังล้มระวังล้มลูก โอเคลูกไป สวัสดีครับ ครับ
หยิบเลยหยิบน้องเลย
จ้าขอบคุณครับ
เองให้เลือกเลือกเลยน้องมันนะเออเลือก
เอานี้หนุ่มเก็บตังค์ก่อนนี่เอาเอาพี่ไหมพี่สแกนนี่มา มีสแกนป่ะ
มีครับผม
มาอันนี้น้องๆครับรับไอติมเหมาไอติมให้นะอยู่ที่ศูนย์อพยพนะครับ นี่ศูนย์อพยพเราจัดให้ นะครับตอนนี้ที่ศูนย์เราก็มีครบทุกอย่าง เท่าไหร่นะสองพันห้า
อันนี้อันนี้สองพันห้า
อันนี้จ่ายยังอันนี้อะไร
อันนี้พันหกครับ
พันหกจ่ายยัง
ยัง
รวมเป็นเท่าไหร่ สามพันหก
สามพันหกครับผม
อันนี้พันเท่าไหร่นะพันเท่าไหร่นะ
พันหกครับ
พันหกไม่ใช่ดิเป็นสี่พันหนึ่งป่ะ
ครับผม
ใช่ป่ะ
ครับ
ถูกป่ะเนี่ย
<laughs>
กดกันนี่กดเครื่องคิดเลข
เดี๋ยว
เอฟ ซี ช่วยคิดหน่อยดิพันหก กับหันให้เห็นแถว พัน
ใช่ครับพี่ถูกต้อง
ใช่ป่ะสี่พันหนึ่งนะ
ครับผม
มาโอเคจ่ายตังค์แล้วนะ
ครับผม
จ่ายแล้วนะ
ขอบคุณมาก
ดูผมมาก จ้า นี่นี่นะ
ครับผม
มากดกดให้แม่เขาหน่อย
ได้หรอ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เอามากดเลยจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณจ้า จ้า มา
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้ากล้องไหนเอาหนูถ่ายแม่หน่อย ขอบคุณครับมา
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
หันมานี่
ขอบคุณครับ
กินก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะ ได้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 
ขอบคุณครับมา
ถ่ายให้หน่อยค่ะพี่การขอหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ไปแน่ ไปหนองจานทุกวันเลย
ขอบคุณครับ
ถ่ายถ่ายถ่าย
จ้า
ถ่าย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า อนุกดให้แม่หน่อยมา
ไอ้ไงเขา
ขอบคุณครับ มาเลยลูก
สองสาม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะคะถ่ายด้วยหน่อย
ครับมาเลยจ้า มาลูกอันไหนลูก
กดตรงกลางกดตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูรถแป๊บหนึ่งนะขอบคุณมากจ้าขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูรถเดี๋ยวเดินกลับมาไป เดี๋ยวเราจะมีทำกิจกรรม ที่ คริสต์มาสนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปดูกิจกรรมที่จะทำคืนนี้ครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะมีกิจกรรมที่ศูนย์พักพิง นะ อ่ะทุกคนดู สวัสดีจ้า อันนี้รถนะครับ อ่า วันนี้เราจะมีจับฉลากของ ใช่ไหม มีจับฉลากของนะให้กับเด็กๆนะครับเมื่อกี้เราเหมาไอติมไปแล้วนี่กำลังจัดข้างรถอยู่ นะครับอันนี้จัดเป็นกิจกรรมคริสต์มาสให้ ทำอย่างดี เห็นไหมทำดีไหม นี่ศูนย์พักพิงนะอยู่ไม่ได้มี คิดตังอะไรนะอยู่ฟรีแล้วก็เรา support กันเต็มที่นะครับนะอย่างน้อยเขาอยู่ก็เป็นการเยียวยาไม่ให้รู้สึก เอ่อเบื่อเหงานะครับ นี่ทำดีมากเห็นไหมมีคนบอกนะอ่ะทุกคน เอากล้องหน้ามา มีเนื้อที่ทำให้ มาเอาทุกคน เดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้ครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะครับที่ศูนย์พักพิงเราตอนนี้ยังพอมีที่เหลืออยู่ครับที่สระแก้วสำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับอยากหาที่พักพิง นะครับท่านสามารถแชร์ออกไปได้เลยนะครับสามารถแชร์ออกไปได้เลยนะ แชร์ออกไปครับนะเพื่อให้คนที่เขากำลังหาที่อยู่หาที่พักพิงหรือไม่มีที่ไป บางคนน้ำหนักเป็นร้อยกิโลบางคนเดินไม่ได้นะให้เขาเห็นให้ญาติพี่น้องเขาเห็นแล้วก็ให้เราเข้าไปรับ นะครับให้เราเข้าไปรับนะฝากทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปด้วยขอบคุณทุกคนที่ช่วยไปด้วยกันขอบคุณ เอฟ ซี ตัวจริง เอฟ ซี ของแท้ นะที่อยู่กับผม support ผมใครว่าไงช่างแม่งนะผมไม่สนแล้วครับนะแคร์คนทั้งโลกไม่ได้หรอกนะแคร์คนที่อยู่ดีกว่านะครับแคร์คนที่อยู่ดีกว่านะวันที่ทุกคนเนี่ยอยู่กับผมฝ่าฟันไปกับผมท่านก็เห็นแล้วครับว่าเราทำอะไรนะช่วยกันแชร์ไปครับ แชร์ไปแชร์ไป นะโอเคนะครับทุกคน นะเดี๋ยวกดติดตามไว้นะเดี๋ยวเจอกัน สักประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงกลับมาเดี๋ยวเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวกดติดตามไว้เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ setting ตรงนี้ก่อน นะมีตุ๊กตาอะไรวะเป็ดเหรอไอ้เป็ดมาดูนี่หน่อยดิ
พี่ตูนพี่ตูน
ตัวน่ะเป็ดมานี่หน่อยดิ
พี่ตูน ขอเป็ดหน่อยตุ๊กตาเป็ด
เป็ดมาหน่อยดิให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ตุ๊กตาเป็ด
นี่เวลาเขาไปกดที่งานไอ้มัน อันนี้เป็ดนี่มันเหมือนไปในงานอะไรวะ ตัวกี่ตังค์ไม่รู้ ตัวเบลเลอร์นะโอ้โหดูดินี่แจกของอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้โหประธานอีฟนี่สุดยอดจริงเลยว่ะ ดูดิอีฟให้ของตัวเบลเลอร์เลยอ่ะจับของเด็กอ่ะ จับฉลากเยอะมากตัวเบลเลอร์เลยทุกคนอันนี้ศูนย์พักพิงนะมีของอย่างนี้ นะครับ อ่ะโอเค ทุกคนเจอกันนะครับเดี๋ยวเจออีกสักชั่วโมงหนึ่งเจอกันบ๊ายบายครับ